อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่เราเนี่ยนะฮะวางเป้าหมายว่าต้องยึดคืนมาให้ได้นะครับเพราะว่าเขายึดเอาไว้มานานนะสุดท้ายพอสำเร็จแล้วเนี่ยแต่แม้ว่าจะต้องสละชีพทหารกล้าของเราไปหลายท่านหนึ่งในนั้นแน่นอนครับมีทั้งจ่าเริงแล้วก็มีทั้งพลทหารวุ้นเส้นวันนี้มีความคืบหน้าในส่วนของเนิน350คุณผู้ชมเพราะว่าหลังจากที่เรายึดได้แล้วเราก็ต้องเสริมกำลังนะครับมีการวางกำลังมีการเปิดเส้นทางนะฮะเพื่อป้องกันการถูกโจมตีกลับวันนี้มีรายงานนะครับว่าเราสร้างถนนเนี่ยที่จะขึ้นไปเนิน350เนี่ยได้แล้วนะฮะไปดูครับภาพล่าสุดบนเนิน350เพจมังกรซ่อนตัวเขาเอามาเปิดเผยนะครับว่าล่าสุดพบว่ามีการสร้างถนนคอนกรีตนะฮะเพื่อขึ้นไปยังเนิน350เป็นที่เรียบร้อยนี่เทคอนกรีตแล้วนะครับอย่างดีเลยนะฮะยาวแบบนี้ทางเพจบอกว่านี่คือสภาพการปรับเส้นทางทางขึ้นบนเนิน350และปราสาทตาควายก็บอกไม่ได้เน้นสวยงามหรอกแต่เน้นการใช้งานได้จริงเน้นความแข็งแรงเน้นความปลอดภัยนะฮะ ซึ่งก็บอกว่าการสร้างถนนแบบนี้ขึ้นสู่ฐานที่เนิน350เนี่ยก็จะมีประโยชน์ด้านยุทธศาสตร์อย่างยิ่งนะฮะจะช่วยให้ควบคุมพื้นที่ได้ แล้วเราก็สามารถจะมองเห็นในลักษณะที่อยู่จุดสูงแล้วก็มองไปอย่างกว้างไกลควบคุมแนวรบได้ ได้เปรียบในการยิงสกัดกั้นต่างๆทำให้การสังเกตการณ์การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงนะครับรวมถึงก็จะมีผลต่อความชอบธรรมทางการเมืองในรวมถึงการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ชายแดนต่อไปอีกด้วย ซึ่งนอกเหนือจากเนิน350ปราสาทตาควายที่เรายึดคืนกลับมาได้ในรอบนี้ อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เอาละอาจจะไม่ได้เป็นที่พูดถึงนักแต่เพิ่งจะมาเปิดประเด็นกันหลังๆก็คือปราสาทคณาครับคุณผู้ชมปราสาทคณาที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้พอไปดูข้อมูลก็พบว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีลักษณะการสร้างบันไดขึ้นมานะฮะพยายามที่จะยึดเอาไว้มานานแล้วแต่สุดท้ายวันนี้ภาพของปราสาทคณาซึ่งหลายคนก็บอกเลยว่านี่คือโบราณสถานของไทยเราเนี่ยแหละออกมาแล้วนะฮะซึ่งทหารคนหนึ่งที่เขาประจำอยู่บนฐานปฏิบัติการที่เขาเรียกว่าฐานเทิดศักดิ์บนปราสาทคณาเนี่ยเขาถ่ายมาให้ดูเอาลองดู
ก็ พามาชมปราสาทคณานะครับ ก็พามาชมปราสาทคณานะครับ กำแพงด้านข้างเป็น ศิลาแลง น่าจะกว้างประมาณ50 คูณ 50 เมตร โอ้ครับกำแพงรอบข้าง เป็นศิลาแลง ตรงนี้ น่าจะเป็นแท่นศิวลึงหรือเปล่า เพราะว่าเข้ามาก็เห็นขยายมาอยู่ตรงนี้แล้วน่าจะอยู่ที่ตัวปราสาท เดี๋ยวไปดูตัวปราสาท ตัวปราสาทก็จะทำด้วยอิฐ ส่วนตรงนี้อีกห้องหนึ่ง กว้างไปตรง
อันนี้ก็ถ่ายเห็นในสภาพพื้นที่นะครับบริเวณโดยรอบนะฮะคุณผู้ชม ก็อย่างที่เราเคยนำเสนอข้อมูลกันไปนะครับปราสาทคณาเนี่ยหรือว่าชื่อเดิมอาจจะเรียกว่าปราสาทหนองคนา เป็นปราสาทหินยุคขอมโบราณนะครับที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาพนมดงรักแนวสันปันน้ำบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภอกาบเชิงนะฮะแต่ว่าดั้งเดิมเนี่ยความหมายของชื่อคณาหรือคนายเนี่ยมาจากผักกูดนะฮะที่ขึ้นอยู่หนองน้ำใกล้เคียงบริเวณดังกล่าวนะครับก็เลยมีการเพี้ยนชื่อมาเรื่อยๆซึ่งปราสาทคณานี้ก็บางคนก็อาจจะเรียกว่าเป็นปราสาทที่ถูกลืมนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยก็พบว่าศิลปากรเคยเข้าไปสำรวจมาแล้วในอดีตก็คือตั้งแต่ 24 ปีที่แล้วนะครับ 2544 หลังจากนั้นก็เลยอาจจะถูกลืมไปกัมพูชาก็เลยมีความเคลื่อนไหวแหละแล้วก็ยึดมาได้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการยืนยันคุณผู้ชมว่าเรายึดได้แล้วจริงๆเนี่ยนะฮะแบบเบ็ดเสร็จใช้คำว่าสถาปนาพื้นที่ได้แล้ว อีกหนึ่งหลักฐานคือทหารฮะที่เขาประจำการอยู่ด้านบนเขาถ่ายมาให้ชมกันลองดูอีกช่วงนะฮะ
โอ้ ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
นี่ประเทศไทยครับ
อืม
ประเทศไทยครับ ปราสาทคณา พื้นที่ที่เราปักธง จุดแรกครับ
แน่นอนครับถ้าสลับไปดูอีกจุดหนึ่งภูมะเขือศรีสะเกษคุณผู้ชมคือภูมะเขือเนี่ยเราก็ยึดคืนมาได้ตั้งแต่ประกาศปะทะรอบแรกคือเราก็โดนเขายึดมาเนี่ยเรียกว่ามานานแล้วนะครับเขาไปอยู่ตรงจะงอยภูมะเขือเนี่ยสุดท้ายเรายึดมาได้เราไล่ทหารกัมพูชาลงจากเขาได้เบ็ดเสร็จเนี่ยนะฮะทางเราก็พยายามที่จะขึ้นไปนะครับขึ้นไปแล้วก็สถาปนาที่มั่นให้เกิดความมั่นคงนะฮะหลายคนขึ้นไปคุณอนุทินนะฮะทางเสเบิร์ตขึ้นไปนะครับแล้วก็อัดคลิปเป็นหลักฐานเลยจะได้ไม่ต้องหาว่าเป็น AI อีกแน่นอนนะครับว่าภูมะเขือนี่คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับพึ่งปกติแล้วเราจะเห็นภูมะเขือจากฝั่งเราก็คือบนเขา วันนี้ฝ่ายกัมพูชาก็ได้ถ่ายภาพภูมะเขือจากฝั่งเขามาให้ดูคือตามประวัติศาสตร์เนี่ยพื้นที่ของกัมพูชาฝั่งเขาเนี่ยจะถูกเรียกว่าเป็นเขมรต่ำเขมรต่ำหมายถึงเป็นพื้นที่ต่ำเป็นที่ราบลงไปไทยเราเนี่ยจะได้อยู่ในจุดสูงบนเขาโดยตลอดแนว แต่ปรากฏว่าพระกัมพูชาได้ถ่ายภูมะเขือจากมุมด้านล่างฮะแล้วก็บรรยายว่าอ้าวเห็นธงชาติไทยปลิวไสวอยู่บนนั้นนี่อันนี้ก็คือคลิปที่เราเคยนำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นการยืนยันนะฮะว่านี่ไงของจริงนะฮะเราสถาปนามีธงชาติอยู่บนนั้นนะครับอยากให้ญาติโยมพวกเราต้องยอมรับความจริงด้วยพระฝั่งนั้นเขาบอกเองเอาลองย้อนกลับไปดูฮะ
កាន់កាប់ដដែលព្រោះនេះទងជាតិល្វិចល្វិចគឺពិតជាសោកស្ដាយពិតមែនប៉ុន្តែមិនដឹងថាធ្វើម៉េចទេញាតិញោមមានត្រូវតែទទួលសកលការពិតព្រោះថាកងកម្លាំងកងទ័ពវីរៈកងទ័ពយើងក៏បានតស៊ូអស់ដោយថាអស់កម្លាំងចិត្តកម្លាំងកាយហើយដើម្បីការពារទឹកដីប៉ុន្តែយើងមិនអាចនឹងទប់ទល់នឹងគេបានដោយសារតែគេអាវុធទំនើបគ្រប់ធនកាន់កាប់ដដែលព្រោះនេះ
นี่ก็เลยมองกันว่าแสดงว่านี่เห็นไหม ทางฝั่งของพระกัมพูชาที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็อยู่ในที่ต่ำหรือก็เรียกว่าเป็นที่ราบต่ำฝั่งกัมพูชาตั้งแต่ดั้งเดิมนั่นเองแล้วก็ถ่ายย้อนขึ้นมาน่าจะเป็นแถวโบสถ์ศาสนาฮินดูที่มีสระน้ำขนาดใหญ่เพจก็วิเคราะห์เอาไว้นะครับ
ស្ដាយ ពិតមែន ប៉ុន្តែ មិនដឹងថា ធ្វើម៉េច